Бетер. Танк. Танка підбили. Бетер пішов по пізді. Бетер. Танк. Танка підбили. Бетер пішов по пізді.
สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องฟินิกกันอีกแล้วนะครับ
Бетер. Танк. Танка підбили.
วันนี้เรา มาดูข่าวใหม่กัน
Бетер пішов по пізді.
ทหารยูเครนในเขตเมืองซูมี่ได้ทำลายรถถังรัสเซียสองคัน
Бетер. Танк. Танка підбили. Бетер пішов по пізді.
นะครับ วันนี้ วันนี้ที่เมืองรูบิเซียนนะครับ ทหารยูเครนได้ใช้ปืนใหญ่ถล่มรถถังรัสเซียที่แอบซ่อนอยู่ในอาคารพาณิชย์นะครับ พังไปจำนวนหนึ่งคันนะครับที่นี่ การรบที่ยูเครนนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ทางภาคตะวันออกของยูเครนก็ตอนนี้ก็เสียเมืองไปหนึ่งเมืองนะครับ ส่วนทางตอนเหนือก็ยังคงมีการสู้รบกันต่อเนื่องนะครับตอนนี้ เอาละครับ เรามาสรุปยอดความเสียหายของกองทัพรัสเซียกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นด้วยทหารสอง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บวกจาก สองร้อย เมื่อวานนี้นะครับ รถขีปนาวุธสี่ รถถัง แปดร้อยสามสิบแปด บวก เก้า คันจากเมื่อวาน เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวก สอง คันจากเมื่อวาน รถหุ้มเกราะลำเลียงพล สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บวก สี่สิบสี่ คันจากเมื่อวาน รถขนส่ง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม บวก สิบห้า คันจากเมื่อวาน ปืนใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก สี่ จากเมื่อวาน เรือรบ แปด จรวดไร้ลำกล้อง หนึ่งร้อยสามสิบแปด รถน้ำมัน เจ็ดสิบหก ระบบต่อสู้อากาศยาน หกสิบเก้า บวก สอง ชุดจากเมื่อวาน โดรน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บวก หก จากเมื่อวาน เครื่องบิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บวก สี่ รถทหารช่าง ยี่สิบเจ็ด เอาละครับ สงครามยูเครนยังคงยังดำเนินต่อไปนะครับ ทางชาติตะวันตกและอเมริกาก็ได้ส่งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาให้แล้วนะครับ ทางอังกฤษก็ส่งรถหุ้มเกราะที่ติด สติงเกอร์มาให้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แน่นอนครับ การรบย่อมมีการสูญเสีย แต่ก็ไม่น่าจะให้เกิดขึ้นนะครับ การรบ เพราะว่าเกิดเพราะคนคนเดียวที่จะต้องเอาทหารมาตายเป็นหมื่นๆคนในเขตของประเทศเพื่อนบ้าน ยังไงก็แล้วแต่แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้สงครามจบไวๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ มีอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แอดมินจะนำไปปรับปรุงนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ